โรงเรียนบ้านวังกุง ขอต้อนรับคณะกรรมการการประเมินคุณภาพภายนอกรอบที่ 5 จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ด้วยความยินดียิ่ง
โรงเรียนบ้านวังกุงมีความเป็นเลิศในการจัดการศึกษาตามแนวปฏิรูปการศึกษา น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่มารยาทไทย อนามัยสมบูรณ์ มีคุณธรรม เลิศล้ำวิชาการ ก้าวสู่มาตรฐานสากล
โรงเรียนบ้านวังกุง ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 5 เดือนมิถุนายน พศ 2490 ปัจจุบันตั้งอยู่เลขที่ 179 หมู่ที่ 19 บ้านวังทอง ตำบลขวาไร่ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 3 เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีเขตพื้นที่บริการ 2 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านวังกุงหมู่ที่ 8 และบ้านวังทองหมู่ที่ 19 ตำบลขวาไร่ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม
ปัจจุบันมีนักเรียน 88 คน และครู รวมทั้งบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 10 คน โรงเรียนบริหารงานตามโครงสร้างที่กำหนดตามกฎกระทรวง ภายใต้การนำของนางสาววารุณรัตน์สะสม ผู้อำนวยการโรงเรียน
การศึกษาปฐมวัย มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กปฐมวัย นักเรียนเจริญเติบโตสมวัย มีน้ำหนัก ส่วนสูง และรูปร่างสมส่วนตามเกณฑ์มาตรฐานของกรมอนามัย ใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ เคลื่อนไหวและทรงตัวได้ ใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก และใช้มือกับตาประสานสัมพันธ์กัน มีสุขนิสัยที่ดีเหมาะสมตามวัย มีความสามารถในการบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตนเอง บุคคลอื่น สถานที่ สิ่งแวดล้อม และสิ่งต่างๆ รอบตัวได้ มีความสามารถในการคิดและการใช้เหตุผลในการแก้ปัญหา มีพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ มีจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ ที่แสดงออกและมีความพยายามในการทำกิจกรรมที่ได้รับมอบหมายได้สำเร็จ เหมาะสมตามวัย
มาตรฐานที่ 2 การบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย โรงเรียนจัดให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ทั้งภายในและภายนอก ร่วมกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยม ที่สะท้อนให้เห็นถึงการอบรมเลี้ยงดูเด็กปฐมวัย ให้มีพัฒนาการทุกด้านอย่างเหมาะสมตามวัย มีสวัสดิภาพและความปลอดภัย และมีการสื่อสารให้ผู้เกี่ยวข้องรับทราบ จัดให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ทั้งภายในและภายนอก ร่วมกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยม ที่สะท้อนให้เห็นถึงการอบรมเลี้ยงดูเด็กปฐมวัย ให้มีพัฒนาการทุกด้านอย่างเหมาะสมตามวัย ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาวิชาชีพ การพัฒนาความรู้ และทักษะในการจัดการความเสี่ยง และการคุ้มครองความปลอดภัยของเด็ก จากการถูกรังแก หรือการถูกคุกคาม เด็กปฐมวัยมีสื่อ วัสดุ อุปกรณ์ เทคโนโลยี ของเล่นที่เพียงพอและปลอดภัยสำหรับใช้จัดประสบการณ์การเรียนรู้ตามพัฒนาการของเด็ก และจัดสภาพแวดล้อมให้ใช้สื่อส่งเสริมการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการจัดสวัสดิการ โภชนาการที่ดี มีสถานที่รับประทานอาหาร ห้องน้ำถูกสุขลักษณะ จัดสวัสดิภาพสำหรับเด็ก ตรวจ ติดตามเฝ้าระวังสุขภาพ มีแนวทางป้องกัน และควบคุมการแพร่ระบาดของโรค ติดตามเฝ้าระวังป้องกันการเกิดอุบัติภัย มีการซักซ้อมขั้นตอนในการรักษาความปลอดภัย
มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เด็กปฐมวัย ออกแบบหลักสูตร และแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่ส่งเสริมสมรรถนะ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ซึ่งรวมถึงการสร้างหลักสูตรสถานศึกษา และแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง และมีการประเมินผลการใช้หลักสูตร เพื่อนำมาปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ และพัฒนาคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามช่วงวัยอย่างเหมาะสม โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล และความสนใจของผู้เรียน มีการติดตามและประเมินพัฒนาการของเด็กแต่ละคนอย่างสม่ำเสมอ โดยใช้เครื่องมือและวิธีการที่หลากหลาย เพื่อให้ทราบถึงความก้าวหน้าของเด็ก และนำข้อมูลที่ได้มาปรับปรุงการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้เหมาะสมกับเด็กแต่ละคน
มาตรฐานที่ 1 ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา สามารถประยุกต์ใช้ทั้งความรู้ ทักษะ และเจตคติในการพัฒนาการเรียนรู้ การแก้ปัญหา การปรับตัวให้พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง และการดำรงชีวิตได้อย่างเหมาะสมตามบริบทผู้เรียน แสดงออกถึงความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีวินัยใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง มุ่งมั่นในการทำงาน รักความเป็นไทยและจิตสาธารณะ มีคุณธรรม จริยธรรม ความรับผิดชอบต่อตนเองและส่วนรวม ให้ความสำคัญต่อการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น สิ่งแวดล้อม ประเพณี วัฒนธรรม ผู้เรียนมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้ สามารถเรียนรู้ด้วยตนเอง ผ่านกระบวนการคิดตามความสนใจ ความถนัด ด้วยวิธีการและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย
มาตรฐานที่ 2 สถานศึกษาจัดให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ทั้งภายในและภายนอก มีส่วนกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับผลการเรียนรู้ของผู้เรียน หลักสูตรสถานศึกษากำหนดนโยบาย ทิศทาง กลยุทธ์แผนงาน ที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา มีการบริหารงานอย่างมีส่วนร่วม ระหว่างบุคลากรทางการศึกษา และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง สถานศึกษาจัดทำแผนงานพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา และส่งเสริมให้ครูได้รับการพัฒนาวิชาชีพ เพิ่มพูนความรู้อยู่เสมอ มีการดำเนินงานตามแผนงาน มีการจัดการความเสี่ยง ความปลอดภัย และการดูแลคุ้มครองผู้เรียน สถานศึกษามีการนิเทศภายใน และประเมินผลการปฏิบัติงาน นำผลการประเมินการปฏิบัติงาน ไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ และช่วยเหลือแนะนำ ส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพของครู และบุคลากรทางการศึกษาอย่างสม่ำเสมอ สถานศึกษามีระบบเทคโนโลยีที่สนับสนุนการจัดการศึกษา มีการใช้สื่ออุปกรณ์ที่เหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมการพัฒนาตนเองของครู และบุคลากรทางการศึกษา มีการประเมินผลการใช้ระบบเทคโนโลยี สื่อ อุปกรณ์ และปรับปรุงพัฒนาอย่างเหมาะสมกับผู้เรียน และบริบทของสถานศึกษา มีอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมพื้นที่สำหรับการทำกิจกรรมการเรียนรู้ที่เพียงพอ ปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ เหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ และสนับสนุนการพัฒนาตนเองของผู้เรียน
มีแผนการบำรุงรักษาอาคารสถานที่ มาตรการรักษาความปลอดภัยที่ตรวจสอบได้ มีการประเมินความเสี่ยงตามบริบทของสถานศึกษา มีสถานที่รับประทานอาหาร ห้องน้ำถูกสุขลักษณะ มีการซักซ้อมขั้นตอนในการรักษาความปลอดภัย สถานศึกษาจะมีการพิจารณาและคัดกรองเด็กรายบุคคล เพื่อได้ให้ความช่วยเหลือสังเกต และบันทึกลักษณะพัฒนาการ หรือพฤติกรรมของเด็กอย่างต่อเนื่อง มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผู้ปกครอง ดำเนินการช่วยเหลือตามขั้นตอน ให้เด็กได้รับโอกาสในการพัฒนาอย่างมีคุณภาพ สถานศึกษามีฐานข้อมูลในการสร้างสัมพันธ์กับผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก สื่อสารให้ความรู้ ให้ความเข้าใจ เกี่ยวกับการศึกษา
มาตรฐานที่ 3 สถานศึกษาออกแบบหลักสูตรสถานศึกษา และแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามบริบทสถานศึกษาและท้องถิ่น โดยมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้อง ที่คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ความสนใจ และความต้องการของผู้เรียน เพื่อส่งเสริมสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ รวมทั้งมีการประเมินปรับปรุงหลักสูตรให้เป็นปัจจุบัน จัดกิจกรรมบูรณาการส่งเสริมเจตคติที่ดี ตามความต้องการ ความถนัด และความสนใจของผู้เรียน โดยจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่คำนึงถึงการมีส่วนร่วม และปฏิสัมพันธ์ของผู้เรียน ผู้ปกครอง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ครูมีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลายอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง